เล็บหักจ้า เล็บกุดแบบไม่เหลือดีเลยแถมเจ็บมากๆ เอาจริงๆมันก็ถึงเวลาที่ต้องเติมโคนแล้วแหละ เพราะว่าเล็บมันขึ้นมายาวมาก โชคดีมาก เพื่อนทำร้านทำผมทำเล็บก็ทักไปจองคิวแบบด่วนๆเลยบาปบุญมากที่คิวว่างวันรุ่งขึ้นพี่ก็ไม่รอช้าค่ะเดินทางไปที่ร้านกีกี้บิวตี้สเปซที่สยามเป็นร้านที่พิมมาทำเล็บประจำเลย ร้านใหญ่เวอร์วังอลังการมากมีทั้งหมด 3 ชั้นค่ะ มีทั้งทำผมทำเล็บต่อขนตาโอ้โห
ตอนนี้พิมพ์ขึ้นมาอยู่บนชั้น 3 แล้วค่ะ เป็นโซนทำเล็บพร้อม
เล็บนิ้วเท้าก็ขึ้นมาเยอะแล้วเหมือนกันทำไปเลยค่ะพร้อมกันทีเดียว ร้านก็มีสีเล็บให้เลือกเยอะมากเลือกไม่ถูกเลยค่ะ ช่างก็คือรุมคนเดียวเลยค่ะ 3 คนงานไม่ใหญ่แน่นะวิ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเล็บจะออกมาเป็นยังไง เริ่มจากการเติมโคนเล็บที่ขึ้นมาก่อน ส่วนเล็บที่หักเนี่ยก็ต้องตะไบทิ้งหมดแล้วก็ต่อใหม่เลยค่ะ ส่วนเล็บที่อยากทำเนี่ยคืออยากได้แบบรูปนี้เลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าจะเหมือนไหมก่อนจะเริ่มทาเล็บมือเล็บเท้าก็เสร็จแล้วค่ะเขาทำเร็วมาก สีที่ทำเนี่ยก็จะออกเหลือบๆมุกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มาเริ่มทาเล็บมือแล้วค่ะ เริ่มจากทาสีนูดก่อนเลย แล้วก็ค่อยมาทำงาน art ตามแบบในรูปเลยค่ะ พอ paint นูนแล้วก็เริ่มขัดเงาเนี่ยเริ่มคล้ายๆแบบที่พิมพ์อยากได้แล้วค่ะทำไปก็ตื่นเต้นไปค่ะ พอทำเสร็จแล้วพนักงานก็จะทา oil บำรุงให้ค่ะ นี่เป็นยังไงคะ เหมือนในแบบไหม พิมพ์ว่าเหมือนเลยนะ แล้วพิมพ์ก็ชอบมากๆด้วย เป็นสี nude nude เรียบๆเกาหลีมาก happy มากๆ ทุกคนชอบไหมเม้นบอกหน่อยค่ะ